กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาบอกเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับกิจกรรมนะฮะ ในการผ่านด่านนะครับในการท้าสู้ปู่บอมนะครับเพื่อรับเป้าหมายหรือว่ารับเศษต่างๆนะครับของปู่บอมนั่นเองนะครับซึ่งเซตของผมนะฮะในการใช้นะครับก็จะเป็นเซตตามนี้นะฮะโดยมีตัวละครอย่างปู่บอมนะครับผมเป็นคอรักมีตัวละครทัตสึมากิมีตัวละครเกลวินมีตัวละครโซนิกนะครับวัคซีนแมนและอัศวินขับเคลื่อนนะครับในการต่อสู้นั่นเองซึ่งเซตนี้นะฮะมันดียังไงก็คือจะมีตัวละครทัตสึมากินะครับช่วยทำให้ force นะฮะระเบิดได้ง่ายขึ้นทำให้ตัวละครเกลวินนะฮะติดเขาเรียกอะไรติด stun ทำให้อีกฝ่ายติด stun นะฮะแล้วก็ระเบิด force ได้ง่ายขึ้นทำ damage ได้น้อยลงนะครับทำให้ทีมเราอึดได้มากขึ้นนั่นเองโซนิกนะฮะก็ boost damage อัศวินขับเคลื่อนเอาไว้ป่าแถวหน้านะฮะวัคซีนแมนก็เอาไว้ระเบิด passive สำหรับตัวละครอย่างทัตสึมากินั่นเองฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเซตนี้มันดีขนาดไหนนะฮะไปสำหรับเซตนี้นะฮะใช้ในการผ่านด่านค่อนข้างดีมากนะครับโซนิกครับเตรียมตัวฝังสิงเงายัดเข้าไปใส่โจเซ่ล่างมนุษย์ฮะยัดเข้าไปก่อนหนึ่งทีโจเซ่ใกล้ตายแล้วเกวินเตะซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งทัตสึมากิครับปูยุไคเคียเตะเพื่อทำให้ติด force ทั้งทีมติด force ทั้งทีมเสร็จแล้วก็เกวินครับจังหวะนี้ ultimate skill ฮะทำให้ติด stun พอติด stun นะฮะเนี่ยอีกฝ่ายก็ไม่สามารถโจมตีได้ใช่ไหมครับวัคซีนแมนโจมตีธรรมดาปู่บอมครับลมหมุนตัดเหล็กจังหวะนี้ยัดเข้าไปก่อนสองล้านระเบิด force หนึ่งทีระเบิด force หนึ่งทีแล้วก็ระเบิด force หนึ่งทีระเบิด force อีกหนึ่งทีเห็นไหมครับอีกฝ่ายไม่สามารถทำอะไรได้เลยจริงๆปกติแล้วฮะถ้าเกิดไม่ติด stun นะครับ ก็มีการระเบิดเหมือนกันครับแต่ว่าอาจจะสามารถโจมตีเข้ามาได้นะครับทำให้ทีมเราสามารถแพ้ได้เลยนะฮะเพราะว่า damage ค่อนข้างรุนแรงนั่นเองฮะเดี๋ยวเราไปลุยในด่านต่อไปกันเลยดีกว่าครับสำหรับโจเซ่ล่างปีศาจไปครับทาสุ ลุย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  สำหรับโซนิกครับเตรียมตัวฝั่งสี่เงาในจังหวะนี้ ultimate skill ยัดเข้าไปก่อนหนึ่งทีอือหือเกือบตายเกวินเตะซ้ำทัตสึมากิครับฟูยุไคคีเอเตจังหวะนี้เข้าไปสองล้านเจ็ดแสนตามด้วยเกวินซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งเกวินครับ ultimate skill ติด stun เข้าไปสองตัวหรือเปล่า อือหือติด stun สองตัวเกวินเตะซ้ำอีกหนึ่งครั้งวัคซีนแมนครับจับทุ่มแล้วปู่บอมครับลมหมุนตัดเหล็กจังหวะนี้โจเซ่นะฮะเรียบร้อยติด force ตายแล้วก็ระเบิด force อีกหนึ่งทีเรียบร้อยฮะนี่นะฮะก็เป็นการผ่านด่านง่ายๆนะครับ ที่ทำให้เราแบบโอ้ชีวิตดีขึ้นเยอะเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูใน ส่วนสุดท้ายนะฮะนั่นก็คือปู่บอมด่านบอสสุดท้ายนั่นเองครับผมไปลุยกันเลยดีกว่า นี่ครับก็จะเป็นเซตของอีกฝ่ายเหมือนกันนะฮะแต่ฝั่งเราจะค่อนข้างเร็วกว่านะครับก็มีตัวละครโซนิกนะครับในการ boost damage ultimate skill ยัดเข้าไปก่อนหนึ่งที่แล้วเตะเตะซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งทัตสึมากิครับฟูยุไคคีเอเตะจาก วะนี้ตามด้วยเกวินครับเตรียมตัว ultimate skill ซัดซัดซัดไปติด stun เข้าไปสองตัวแล้วยังไงเกวินเตะซ้ำเข้าไปวัคซีนแมนครับโจมตีธรรมดาแล้วปู่บอมครับลมหมุนตัดเหล็กปั คราวนี้ครับก็ค่อนข้างที่จะยากในระดับหนึ่งนะครับเพราะโล่ปู่บอมนะครับค่อนข้างที่จะอึด แล้วซิลเวอร์แฟงครับกาโลครับโคไวดะคือโตปูสวนกลับคืนมาแล้วทัตสึมากิครับฟูยุไคคีเอเตะปั๊ม แต่อย่างน้อยโล่ก็ยังไม่แตกอัศวินขับเคลื่อนของเราครับเตรียมตัว ultimate skill ปาดใส่แถวหน้าเข้าไปเก้าล้านหนึ่งแสนอัศวินขับเคลื่อนของอีกฝ่ายนะฮะหรือว่าของปู่บอมนะครับสวนกลับคืนมาบ้างปั๊มเข้ามาหนึ่งล้านสองแสนแล้วยังไงครับโซนิคครับเตรียมตัวฝั่งสีเงาในรอบนี้สัดเข้าไปก่อนหนึ่งทีปั๊มทัตสึมากิลงไปนอนกองกับพื้นเกวินเตะซ้ำเข้าไปแล้วทัตสึมากิครับฟูยุไคคีเอเตะในรอบนี้ปั๊ม ติดเข้าไปหนึ่งล้านสี่แสนตามด้วยเกวินครับเตรียมตัว ultimate skill เลิศ ulti ซัดเข้าไปฮะสไลด์ stun ซัดเข้าไปอีกหนึ่งที่ติด stun ไปสำหรับตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนครับโจมตีธรรมดาไปหนึ่งครั้งจากวัคซีนแมนและสับสวนกลับคืนมาจากกาโลตามด้วยปู่บอมครับโจมตีธรรมดาไปหนึ่งครั้งปู่บอมครับลมหมุนตัดเหล็กซัดเข้ามายังดีนะที่ยังไม่มีโล่ตัวไหลตายนะครับและกาโลสับสวนธรรมดากลับคืนมาอัศวินขับเคลื่อนครับปาดตัวเดียวจังหวะนี้ใส่อัศวินขับเคลื่อนเข้าไปห้าล้านสองแสนอัศวินขับเคลื่อนแตกเป็นที่เรียบร้อยโซนิคครับเตรียมตัวฝั่งสีเงาในรอบที่สองสำหรับคอปู่บอมยังติดไม่ย่อท้ออยู่แล้วก็เตะซ้ำเข้าไปคราวนี้ครับทัตสึมากิครับฟูยุไคคีเอเตะซัดเข้าไปอีกหนึ่งทีหนึ่งล้านสี่แสนเกวินครับสไลด์ stun ครับแต่ว่าไม่มี stun แล้วนะฮะในรอบที่สามได้แต่ damage ล้วนๆตามด้วยไล่โจมตีอีกหนึ่งครั้งกาโลสับสวนกลับคืนมาโจมตีธรรมดากลับคืนไปแล้วจิ้มอีกหนึ่งครั้ง ปู่บอมเด้งฟอสและเรียบร้อยครับเด้งฟอสแตกเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราก็ผ่านด่านนะครับทั้งหมดนะฮะในส่วนของท้าสู้ปู่บอมนั่นเองนะครับเราก็ไปรับของรางวัลเรียบร้อยนี่ง่ายๆฮะไม่ยากเลยใช่ไหมฮะนี่นะครับก็เป็นเซตธรรมดาอีกอันหนึ่งนะครับที่เราสามารถเอาไปใช้ได้นะฮะสำหรับใครที่ไม่มีตัวละครอย่างเกวินนะฮะก็สามารถใช้ stun อะไรต่างๆได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดสมมติ เราอยากใช้ตัวละครอย่างทัตสึมากิจริงๆนะฮะผมแนะนำอาจจะให้เอาวัคซีนแมนไว้ด้านหลังนะฮะถ้าเกิดไม่มีตัวละคร stun ตัวอื่นนะครับผมโอเคฮะสำหรับวันนี้นะครับ eieiko คาสกิคนเดิมคนนี้นะฮะก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะฮะวันนี้เรามาแค่สั้นๆนั่นเองครับบ๊ายบายสวัสดีครับ